ข้าพระพุทธเจ้า พันโทสินธพแก้วพิจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชน ต่างปลื้มปิติ ชื่นชมโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ปกอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์ สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญ แห่งปวงประชา สถาพรตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
รู้สึกดีใจแทนชาวบ้านนะคะว่านะคะ อย่างน้อยเขา เราไปปล่อยในในในบ่อของหมู่บ้านอะไรเงี้ยปลาเนี่ยช่วยในยังชีพเขาได้
ก็วันนี้นะคะมาในนามของภาคประชาชนค่ะ แล้วกลุ่มสาธารณสุขนะคะ ดีใจนะคะที่มีโครงการนี้เพราะจะได้อนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้ ก็คือเราไม่ไม่เปิดตกปลา แต่ว่าสามารถตกกินได้ แต่ตกขายไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชินีด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมก็จะได้ดีนะคะภาษาชาวบ้านแล้วกัน ขอให้มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ